โคราชอยู่ดีๆประกาศปั้ง เปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนรัฐมนตรีโอ้โหให้ผมมาอยู่ตรงมาอยู่ปัตตานีร้องให้โหทั้งบ้านเลยครับ แล้วบอกประกาศแล้วอยู่เชียงใหม่เอ๊ทั้งบ้านเลยมันทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ คนที่เป็นข้าราชการมาโทษเข้าฝ่ายเดียวก็ไม่ได้พอมาถึงปุ๊บก็วินาทีที่ก้าวเข้ามาถึงบ้านเปิดประตูบ้านเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้กลับนั่งวันกลับเลยครับ แล้วจะมีใจมาช่วยบริหารบ้านเมืองจะมาช่วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ยังไง ผมเห็นด้วยกับท่านอาจารย์นะครับหลายๆท่านที่พูดไปยกเลิกเลยครับแต่อำเภอผู้ว่านี่มันหมดสมัยแล้วครับไม่ควรมีเลยหรือท่านเห็นด้วยที่ด้วยขอเสียงปรบมือนะครับ
พี่น้องสรุปได้แล้วสรุปได้
ครับ ผมขอสรุปเรื่องสั้นๆครับว่า มีคำถามเดียวนะที่ยังไม่ได้ตอบเลยนะครับทำไมใช้ชื่อว่าปัตตานีมหานครคำถามที่ดีนะครับผมก็อยากมีคนฝากถามหลายคนผมเรียนนี้ครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยมันมาจากกรุงเทพกับธนบุรีใช่ไหมกรุงเทพจังหวัดหนึ่งธนบุรีจังหวัดหนึ่งรวมกันเป็นกรุงเทพมหานครเอามากกว่าสองก็เป็นมหาเลยนะฮะมากกว่าสองถ้าเรารวมปัตตานียะลานราธิวาสและสี่อำเภอของจังหวัดสงขลามันทำไมจะเป็นมหานครไม่ได้ใช่ไหมครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะไปขัดกับแนวทางของภาคประชาสังคม 23 องค์กรไม่ว่ากันนะฮะนี่เป็นข้อเสนอ อาจารย์ประสิทธิ์คนท้องถิ่นท้องที่ ยะหาไม่ได้ไปไหนแต่ตอนนี้กำลังวางตัวไป อยู่บนภูเขาปลูกลองกองปลูกส้มโชกุน แต่ยังไม่เบื่อระบบราชการเป็นผอ.โรงเรียนยะหาอยู่คิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรกับแนวทางที่ นำเสนอมาทั้งวันวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมากครับ ก็กลับเรียนท่านครูบาอาจารย์ ผู้อาวุโสทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ท่านนักการเมืองท้องถิ่น แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านในห้องประชุมนะครับ ผมต้องออกตัวแล้วก็ขออนุญาตไว้ก่อนว่าที่จะพูดต่อไปนี้พูดตามหน้าที่ครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าพูดไปแล้วเนี่ย ใครจะเหยียบ นะครับเพราะในนี้อย่างน้อยๆเสื้อแดงนั่งอยู่ใกล้ผมเนี่ยผมไม่สบายใจ นะครับเนี่ย ดูสำนวนรู้เลยครับ น่าจะเป็นเหลนสามเกลอ ผม ไม่ค่อยสบายใจหลากหลายมากครับขอบคุณมากเลยครับวันนี้ผมก็ รู้สึกมีอนาคตกับสามจังหวัดขึ้นเยอะนะ วันนี้ พี่น้องประชาชนท่านผู้มีเกียรติ ภาคประชาสังคมทั้งหลายได้มาเยอะ นะครับ ก็อยากจะ ควบคุมตัวเองให้พูดอยู่แต่ในประเด็นว่าการกระจายอำนาจสู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างไร ก่อนนะครับ แล้วประเด็นที่สองที่อยากจะคุยกับท่านก็คือว่าไทยพุทธคิดอย่างไร กับเรื่องที่มันกระทึกครึกโครมอยู่ขณะนี้ ผมก็อยากจะเอาประเด็นแรกก่อนนะครับว่า ในทัศนะผมนี้ผมเป็นไทยพุทธ 100% นะครับ แล้วก็ไม่มีแนวโน้มหรือว่าไม่มีตัวบ่งชี้ใดว่าจะรับอิสลามแต่อย่างใด ไม่มีนะครับ เพราะนั้นอาจารย์สมบูรณ์ต้องเกรงใจ ถ้าท่านผู้ใดจะถามเรื่องเกี่ยวกับพุทธนะครับ ถามผมได้ทุกเรื่อง อยู่วัดมา18 ปีเหมือนกับอยู่วานอกเลย นะครับรู้เรื่อง ไม่โกรธด้วยนะครับใครจะถามว่าแล้วมึงเอาดินที่ปั้นกับเองแล้วไปแขวนคอทำไมก็ถามได้ครับ ถามได้ ไม่ว่าเลยครับ เอาเหล็กเป็น รูปปั้น หัวแหลมๆไปตั้งบนรถ แล้วกราบไหว้บูชาตากแดดตากฝนทำยังไงก็ตอบได้ผมไม่เคยโกรธ นะครับเพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้ว่าวันนี้ท่านกับพุทธแท้ 100% ครับท่านได้พบกับพุทธแท้ 100% เพราะนั้นทัศนะต่อไปนี้คือเรื่องจริงซึ่งได้ซึมซับมาจากพื้นที่จริงๆและก็รับรองว่าไม่มีใครพุทธคนไหนจะพูดอยู่แบบนี้ครับ นี่มันติดนิสัยจนแก่แล้วตอนนี้จะเกษียณอยู่แล้วก็ยังแบบนี้ นะครับเพราะนั้นประเด็นก็คือว่ากระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นของสามจังหวัดผมมองว่า ฟันธงนะครับพูดเยอะๆเสียเวลา ผมว่าเราต้องมองสองประเด็นก่อน ประเด็นแรกเราจะขยายประชาธิปไตย ไปสู่ สังคมสามจังหวัด จริงๆหรือ ต้องการจะให้การแก้ปัญหาในความสงบมันยุติลง สองประเด็นนะครับ ผมว่าประเด็นที่อาจารย์โคนทมและก็ที่ไม่ได้ออกชื่อต้องขออภัยผมสนิทกับอาจารย์โคนทมมานานนับถือท่านเป็นอาจารย์ แต่ผมคิดว่าที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันแก้ปัญหาเรื่องการขยายประชาธิปไตยไปสู่สามจังหวัด ไม่ใช่เป็นเป้าหมายในการไปแก้ปัญหาความไม่สงบในสามจังหวัด ในที่นี้ที่จะพูดต่อไปนี้ก็ต้องขอโทษอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ไม่ค่อยได้เอ่ยชื่อก็คือพี่น้อง DRN Coordinate นะครับ ผมกล่าวหาพวกท่านเสมอว่า ท่านคือตัวปัญหาที่ก่อความไม่สงบท่านเป็นแกนนำเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านจะให้สงบเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลไหนท่านต้องหา กลุ่มทีมนำของ BRN ให้พบแล้วคุยกัน ที่ผ่านมาเนี่ยเราเชิญมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยมันไม่ใช่คนละเรื่อง เพราะฉะนั้นพอ มาฟังแล้วมายกมือกันเห็นด้วยกันหมดกับที่เราพูดเพราะไม่ใช่พวกก่อความไม่สงบ ใช่ไหมครับ มันคันอยู่ที่ตูดแต่ไปเกาที่หัว แล้วเมื่อไหร่จะหายคัน ไม่ต้องถามเลยว่า ทำไมทำอย่างนี้แล้วเหตุการณ์ไม่สงบถึงอย่างนี้ ก็เพราะท่านไม่ตรงตัว ไม่ตรงประเด็น ทีนี้ถ้าหากว่าท่านจะ พูดเรื่องนี้นะครับถ้าถามกลุ่มที่กำลังต่อสู้อยู่ขณะนี้ ถามว่าเขาเอาอะไร เขตปกครองพิเศษนะครับจิตใจเขาไม่เอา เชื่อผมแต่เขาไม่เอา เขาจะเอาเอกราชเชื่อ ที่อ้อมไปอ้อมมาอ้อมแอมอ้อมแอมพูดไปถึงนาประดูแล้ววกกลับมาปัตตานีไปปัตตานีวกกลับไปหาดใหญ่มาถึงนี่ก็เพื่อที่เรียกคำว่าเอกราชใช่หรือไม่ แต่การต่อสู้ของกลุ่มติดอาวุธที่ต่อสู้อยู่ขณะนี้ใน3จังหวัดที่ทำให้เหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากน้ำมือของกลุ่มที่ต้องการเอกราชไม่ใช่ต้องการเขตปกครองพิเศษ เน้นหน่อย ใช่ไหมครับ ท่านอาจจะไม่กล้ารับว่าจริงเพราะกลัวจะถูกบ่งมองเป็นแนวร่วม เพราะนั้นผมเชื่อว่าบนเวทีนี้จะพูดความจริง เพราะนั้นผมจึงเห็นว่า <coughs> พูดให้ตรงประเด็นถ้าเราจะแก้ปัญหาความไม่สงบก็ต้องพุ่งตรงลงประเด็นไปสู่คนที่คิดแบ่งแยกดินแดนและตั้งรัฐเอกราชปัตตานีดารุสลาม ไม่ใช่ไปพูดเรื่องนายอำเภอเรื่องผู้ว่าเรื่องที่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่เลย สัมมนาสักพันเวทีก็ไม่ได้เรื่องเพราะมันไม่ใช่เรื่องนั้น นี่นะครับผมอยากจะบอกว่าทีนี้กระจายอำนาจเนี่ยนะสักนิดหนึ่งในทัศนะผมส่วนตัวนะ กระจายก็คือทำให้เพ่นพ่าน นะ พ่านไปไหนครับ พ่านไปอบต.พ่านไปอบจ.พ่านไปเทศบาล เพ่นพ่านไปหมดเลย อำนาจคืออะไร อำนาจคือกัมมันตภาพ ที่จะต้องบังคับให้ทุกอย่างเป็นไปตามกลไกที่เราต้องการ อำนาจของแม่ทัพ ต้องเอา อำนาจกัมมันตภาพส่วนตัวโดยตำแหน่งเนี่ยนะ ให้กองทัพมีความเข้มแข็งป้องกันประเทศ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน กระจายอำนาจ